เอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกัน ตำซั่วกุ้ง
สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีมาเลาะทุ่งเก็บผักป่าอีกแล้วจ้ะ โอ้ ข้าวสาลี เขาเจ้าออกรวง ลมพัดวีวี โอ้ จะแม่นได้บรรยากาศเหมือนบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง นี่มาพ้อผักกาดหนามจ้ะ ผักกาดหนามชนิดนี้กินได้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิเก็บไปชิมเนาะจ้ะ คือว่าป้ายุศึกษามาแล้วว่ากินได้เนาะ แต่ยังบ่ทันได้เคยลองเคยกินเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาสิเก็บไปชิมเนาะจ้ะ โอ้ ยอดอวบๆ กาดหนาม ไปบางหม่องก็เห็นหลายหลาย แต่ว่าหม่องนี้กัน คือมีเพลี้ยอยู่ แต่ว่าเพลี้ยบ่หลายนะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปล้างเนาะจ้ะ หนามเขาจะแหลมแหลม หนามจะแหลม หลาย เก็บเร็วก็บ่ได้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าหนามจ้ะ นี่ เดี๋ยวสิเก็บไปชิมว่ารสชาติเป็นจั่งใด แล้วก็วิธีกินเนาะจ้ะ คือวิธีกินเนาะจ้ะ นี่ต้องเอาหนามตรงนี้ออก ตรงนี้ออก บ่ ก็จะนี่เนาะจ้ะ อู้ ลอกง่ายง่ายพี่น้อง นี่คือวิธีกินผักกาดหนามชนิดนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเอานี่ออกเด้อ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดป่ากินได้คือกันจ้ะ นี่ ผักกาดชนิดนี้ป้ายุเคยเก็บแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดคลิปไปแล้ว เคยกินให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะ นี่ผักกาดป่าชนิดนี้ก็จะมีรสขมนะจ้ะ แต่ว่าก่อนกินเฮาก็นี่ปอก โอ้ย เวลาเฮาเด็ดอยู่เนาะจ้ะ นี่เขาจะเป็นมีน้ำนมแล้วก็มีรูเนาะจ้ะ แต่ว่าก่อนสิกิน นี่ปอกตรงนี้ออกก่อนเนาะจ้ะ ก็คือว่าความขมเขาสิอยู่เปลือกของผักนี่ล่ะจ้ะเนาะ คือเฮาลอกออกแล้วเนาะจ้ะ เขาก็สิบ่ขมปานใด หรือขมนิดๆ หรือแทบบ่ขมนะจ้ะ เวลาเฮาไปสิสุกเนาะ นี่ก็ปอกตรงนี้ออกซะก่อน นี่เนาะจ้ะ แต่ว่าผักชนิดนี้เนาะ นี่ ผักหนามชนิดนี้ป้ายุยังบ่ทันได้เคยกินเด้อจ้ะ เดี๋ยวต้องเอาไปชิมว่ารสชาติเขาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ยังบอกบ่ทันได้ <laughs> บอกบ่ทันถูกนะจ้ะว่ารสชาติเป็นแบบใด แต่ว่าก็กินได้จ้ะ ผักชนิดนี้เห็นหลายอยู่จ้ะนี่ แต่ว่าก็จากเมื่อก่อนป้ายุยังบ่ทันได้ แบบที่ว่าบ่ทันได้ศึกษาเนาะจ้ะ ว่ากินได้บ่ กินบ่ได้ ทีนี้เห็นหลายๆ เอ้า ผักอันนี้บ่แม่นสิกินได้บ่นะ ก็เลยเข้าไปศึกษาเนาะจ้ะ ในแอปแอปหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ากินได้ บ่มีพิษนะจ้ะ นี่แต่ว่าก่อนกินก็ต้องปอก ปอกแล้วก็จะสีน่ากินเลยจ้ะ ปอกง่ายๆ จ้ะ แต่ว่าเวลาเก็บนี่เก็บยากอยู่ เพราะว่าหนามเขาแหลมๆ นะจ๊ะ ค่อยๆ เก็บ ซักหนามสิทิ่มมือนะจ๊ะ ผักกาดชนิดนี้นี่ ใบหลายหลายเด้พี่น้องนี่ ใบเยอะเลยจ้ะ แต่ว่าเฮาก็สิเอา บ่เอาใบเยอะนะจ๊ะ แต่ว่าจะเอาก้านเขานะ จ้ะ วิธีกินผักนี่ก็นี่แหละ ต้องปอกจั่งซี้นะคะ ปอกเปลือกเขาออก ปอกเปลือกออกนี่เขาจะสีเขียว สวยน่ากินจ้ะ จ้ะ งาม อันนี้ผักหนามที่ป้ายุปอกเปลือกเมื่อกี้เนาะจ้ะ แล้วก็ต้องตัดยอดเขาออกเลยจ้ะ เฮากินแต่ลำต้นเนาะ เพราะว่านี่เขามีหนามนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวหนามสิไปติดคอนะจ๊ะ ผักอันนี้กินแค่ลำต้น เอายอดออกเลยจ้ะ อันนี้ผักขมไทยจ้ะ ป๊าด พ้อกอเดียว ต้นเดียวพี่น้อง อันนี้ผักขมไทยกับผักขมฝรั่งจ้ะ ผักขมฝรั่งต้นน้อยๆ อย่างนั้นจ้ะ รสชาติเขาจะคล้ายๆ กันเลยจ้ะนี่ นี่ผักขมไทย ผักขมไทยนี่ก็รสชาติเหมือนผักขมไทยบ้านเฮาล่ะจ้ะ เหมือนอยู่เมืองไทยเลยจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ผักขมฝรั่งจ้ะ ดู กินได้ทั้งสองอย่าง มีต้นเดียว กอนี่ กอเดียว อิ่มเลยจ้ะ พอแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพอไปกินแล้วผักอันนี้ สิเอาไปเฮ็ดเมนูอิหยังกินน้อ มีเอฟซีขอมาว่าป้ายุเก็บผักมาแล้วเฮ็ดอันกับข้าวเฮ็ดอาหารให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวเมนูกันพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดอิหยังกิน บัดนี้สิมาแกงอ่อมกินจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักกาดหนามที่อันป้ายุเก็บเนาะจ้ะ ลอกปอกเปลือกออกก่อนเนาะจ้ะ ก่อนสิอันนำมาทำอาหารเนาะ ผักอันนี้ก็เช่นกันเนาะจ้ะ ป้ายุก็เฮ็ดให้ชมแล้วเนาะจ้ะ ล้างทำความสะอาดมาแล้วเนาะจ้ะ นี่สะเดาเนาะจ้ะ เดี๋ยวส่วนหนึ่งป้ายุสิแกงอ่อม อีกส่วนหนึ่งก็สิลวกกินกับตำซั่วเนาะจ้ะ เนื้อหมูเนาะจ้ะ นั่นพริกก็สิมีหอมกระเทียมพริกเนาะค่ะ โขลกเอากันแล้วเดี๋ยวเรามา ทางบ้านป้ายุเนาะจ้ะ นี่ก็สิรวนเนื้อก่อน น้ำปลาเนาะจ้ะ น้ำปลาร้าสักประมาณสัก 2 ช้อนเนาะจ้ะ คือเฮาก็จั่งค่อยชิมเบิ่งเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้ผงนัวจ้ะ จะใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเนาะจ้ะ ข้าวคั่ว ป้ายุได้เติมน้ำลงไปอีกเนาะจ้ะ หอมลงไป ผักชีลาวลงไปเลยจ้ะ แกงอ่อมนี่เนื้อต้องติดมันจักหน่อยเนาะจ้ะ แบบชิมแล้วพอดีพอดีเลยจ้ะ บ่ได้เติมอิหยังเลยจ้ะ ปิดเตาแล้ว พร้อมเสิร์ฟ ตำซั่วกุ้งจ้ะพี่น้อง เอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกัน ตำซั่วกุ้ง มาจ้าพี่น้อง มาแซ่บนำกัน ตำซั่วกุ้งกับแกงอ่อมจ้า ขอลงมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง ตำซั่วต้องกินอันมือเนาะจ้า จั่งสิแซ่บ ขมอำลำจ้ะ ผักสะเดา เดี๋ยวชิมผักหนามเนาะจ้ะ ผักหนามนี่ รสชาติจะคล้ายๆ กันกับอันผักหนามที่อันก้านใหญ่ๆ แหมจ้ะ ที่ป้ายุเคยเก็บ ชื่อว่าอิหยังเนาะ ชื่อว่าอาซามิ ต้นอาซามิแหมจ้ะ รสชาติคล้ายๆ กันเลย แบบที่ว่าเฮาเอาอันมาลวกเนาะจ้ะ แล้วรสชาติเขาจะออกกรอบๆ นะจ้ะ กรอบๆ แล้วก็มันๆ จักหน่อยจ้ะ ผักหนามเนาะจ้ะนี่ ป้ายุคิดว่าจะเอามาผัดก็ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าเขาสิบ่ขมนะ เอามาผัดแล้วก็เอามาแกงอ่อมก็ได้จ้ะ มื้อนี้ป้ายุบ่ใส่ในแกงอ่อม เพราะว่าป้ายุสิเอามาชิมให้เอฟซีเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ารสชาติเขาสิเป็นจั่งใด เพราะว่าป้ายุก็กินครั้งแรกผักอันนี้เนาะ จะออกกรอบ มันหวานนิดๆ จ้ะ กินได้เด้อจ้ะเด้อ ผักอันหนามชนิดนี้เนาะจ้ะ อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ลวกแล้วเอาแช่ในน้ำเย็น ผักเขายังสีสวยอยู่จ้ะนะ แต่ว่าต้องเอาเปลือกเขาออกเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเอาเปลือกเขาออกเขาสิบ่ขม เหมือนเฮากินลวกผักกาดเลยจ้ะเนาะ คล้ายๆ กันเลยจ้ะ อู้ แซ่บ เดี๋ยวสิชิมแกงอ่อมให้ชมจ้ะ กินไปทีละอย่างเนาะพี่น้อง <laughs> ผักสลัดจ้ะ เอามาทำแกงอ่อม แทนผักกาดได้เลยจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ ลองทำกินดูเด้อจ้ะเด้อ ใส่ข้าวคั่วนำ แซ่บอีหลี ผักอันนี้นี่ ผักกาดหนามนี่ กินได้แล้วก็รสชาติกรอบหวานนิดๆ ทำแกงอ่อมก็ได้ ผัดก็ได้เด้อ ผักอันนี้จ้านี่ เหมือนกับผักอันนี้แหละจ้านี่ เหมือนกันเลย ผักกาดป่าชนิดนี้เนาะจ้า เห็นบ่ ป้ายุเอามาทำแกงอ่อมนี่ อู้ แซ่บ ปลอดสารบักฟรีจ้ะพี่น้อง แกงอ่อมจะมันแซ่บ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า